เปิดบ้าน ตั้ม จารุจินดา เผยหลังแต่งงานภรรยาตามเช็คถึงหน้าห้องน้ำ หายหน้าหายตาไปจากวงการนานพอสมควร สำหรับนักแสดงหนุ่ม ตั้ม วิชยะ จารุจินดา ลูกชายคนโตของดาราอาวุโสชื่อดัง ดวงดาวจารุจินดา และเป็นพี่ชายของหนุ่มเติ้ลตะวันจารุจินดา และหลายคนอาจนึกถึงหนุ่มคนนี้ เพราะไม่ค่อยมีผลงานในวงการบันเทิงสักเท่าไหร่ ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้มก็ได้พบรักกับสาวสวยรุ่นน้อง ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ และเป็นผู้จัดละครค่าย มงคลการละครจำกัด ร่วมกับเติ้ลตะวันจารุจินดา บางคนอาจเห็นงานหรือเงินสำคัญกว่า เรื่องของความรู้สึกของคนใกล้ตัว ถึงวันหนึ่งเงินไม่ใช่คำตอบทุกอย่างครับ ปรับเปลี่ยนชีวิตยังไงบ้าง ผมคงย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านดูแลพ่อแม่ครับ ท่านอายุเยอะแล้ว จากที่เคยออกไปอยู่ข้างนอกมาเกือบสิบปี ส่วนเรื่องของชีวิตคู่คบกันมาเจ็ดปี ตอนเจอกันครั้งแรก ผมทำงานที่ อาร์ ซี เอ ในอดีตผมยอมรับผมเป็นคนเจ้าชู้ ชีวิตผมจะวนเวียนเรื่องแบบนี้ตลอด แต่ในเจ็ดปีที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้ว ว่าผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นหัวหน้าครอบครัว สร้างครอบครัว ไม่เคยมีเรื่องอะไรให้เขาต้องเสียใจ ไม่นับปีแรกนะ ตอนเพิ่งคบกันใหม่ๆก็ยังมีเพื่อนเก่าๆที่เจอกันตามปาร์ตี้ ยังทักมา แต่พอคบไปได้ปีหนึ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ เปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ ไม่มีใครทักมาได้แล้ว เขาเฝ้าหน้าห้องน้ำคอยเช็คมือถือ ยังเป็นอยู่ นั่งหน้าห้องน้ำเวลาคุยงาน เหมือนติดเป็นนิสัยแล้ว ถ้าเขาเข้าห้องน้ำ เราก็จะไปนั่งหน้าห้องน้ำด้วย ตั้มชอบคุยงานตลอด แล้วหัวเขาคิดเลยก็ต้องคุยกันเลย เลยได้คุยกันหน้าห้องน้ำ